สวัสดีครับผม พบกับบ่าวอีสานพา ROCK IN Sweden ครับผมมื้อนี้ผมก็จะออกไปปาดจักหน่อยครับผม โอ้ เบิ่งลูกชายหล่ารู้ว่า พ่อจะออกจากบ้านครับผมหน้าพูดหน้างอกใส่ นั่นแหละครับ ผมก็จะมาถ่ายเบิ่งว่าต้องใส่หยังบ้างครับผม ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างจะหนาวเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆจักหน่อยนะครับผม ในห้องเสื้อผ้านะครับผม ห้องเสื้อผ้า ค่อนข้างรกหน่อยครับผม นี่เราก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะครับผมก็จะมี กางเกงซับในนะครับ กางเกง พวกกางเกงซับในแล้วก็มีชุดซับใน เวลาเราใส่เสื้อ เอ่อ ป้องกัน คล้ายๆเป็นเสื้อขับมอขับบิ๊กไบค์ขับมอเตอร์ไซค์นะครับผม จะเป็นประมาณนี้ที่ผมใส่ แล้วก็นี่ก็สิเป็นชุด ที่ผมจะใส่นะครับผม อุปกรณ์ นี่ครับผม เป็นชุดประมาณนี้ ในชุดนี่ก็จะมี พวกเกราะ นี่นะครับผม พวกเกราะเอ หัวไหล่เกราะเอ ข้อศอก ข้อมือครับผม แล้วก็จะมีเกราะข้างหลังนำนะครับ เดี๋ยว เปิดให้เบิ่งครับพี่น้อง มันก็จะ safety ได้ระดับหนึ่งเวลาเราขับ อันนี้บ่ได้โฆษณาเสื้อเขานะครับผม อันนี้ก็คือผม ถ่ายเบิ่งว่าอยู่นี่เขาใส่จั่งใด อันนี้ก็จะเป็นแบบ บ่ให้เราหนาวนะครับผม เป็น คล้ายๆเสื้อกันหนาวหน่อยหนึ่งกันฝนได้ นี่ครับผม ในนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกกันแผ่นหลังเราเวลาหาเราล้มเราหยัง ก็สิประมาณอารมณ์นี้แหละครับผมเสื้อ แล้วก็จะมีกางเกงด้วยครับผม กางเกง กางเกงปั๊บ นี่ครับ กางเกง ใส่กางเกงยีนบางคนก็สิใส่เป็นชุดเลยนะครับผม คนนี้ใส่เป็นชุด เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ มันก็จะมีชุดแบบคล้ายๆนักแข่งเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกางเกงยีนเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นกางเกงค่อนข้างหนาครับผม หนาระดับหนึ่งเลยแหละ ประมาณประมาณนิ้วก้อยครับผม ความหนาของมันกันหนาว แล้วก็จะมี เอ่อพลาสติก เนี่ยครับผม พลาสติก กันหัวเข่าตรงนี้ครับเนี่ย มันก็จะเป็นนุ่มๆเวลาเราล้มเราหยังกันถลอกกันหยัง ได้ระดับหนึ่งครับผม แล้วก็จะมีรองเท้านะ รองเท้าครับผม นี่ รองเท้าเวลาเราใส่ขับบิ๊กไบค์ อยู่นี่เป็นอย่างรองเท้าจั่งซี้ครับผม กัน ข้อ ข้อเท้าแล้วก็จะมีแบบเป็นรองเท้าบูทก็มีครับผม นี่ก็จะเป็น จั่งซี้ อันนี้ก็สิ แต่ว่าอันนี้ผมบ่ค่อยมักปานใดครับ นี่อันนี้ผมคิดว่า มันย่างยากครับผม เพราะว่ามัน safe มากเลย แต่ว่ามันงามครับผม งาม แล้วก็ค่อนข้างจะ safe เป็นรองเท้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสื้อแบบนี้ก็มีนะครับ อันนี้ที่ใส่ตอนหน้าร้อนครับผม เนี่ย เป็นชุดเกราะจั่งซี้เลย ชุดเกราะ นี่ครับผม ชุดเกราะ อย่างนี้เลย แล้วก็ใส่เสื้อบางๆคลุมเอาครับผม แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็หมวกกันน็อกครับผม นี่หมวกกันน็อก อันนี้ก็เป็นตรงไมค์นะครับ เสียบไมค์สื่อสารเว้ากัน เวลาขับกับหมู่กับหยังก็จะได้รู้เรื่องบ่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับผม นั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่ได้มีหยังมากมายครับผม ก็จะออกไปปาดครับผมจังว่าแหละ เดี๋ยวผมจะ ผมก็เลยถ่ายชุดให้เบิ่งเวลาเขาขับบิ๊กไบค์อยู่เมืองนอกเขาต้องมีอิหยังบ้างเพื่อป้องกันกับของ safe กับของแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นค่อนข้างเดือนที่ค่อนข้างหนาวมากเลยนะครับผม เราก็ต้องใส่ให้มันอบอุ่นจักหน่อย เพื่อเวลาตอนคืนหยังมันก็จะบ่เย็นนะครับผม นั่นแหละครับก็ถ่ายแบบคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม ว่าระบบอยู่เมืองนอกเขาให้ใส่จั่งใดเขาให้ safety จั่งใดมันก็ดีนะครับผมดีสำหรับเราด้วย แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับผม จั่งใดผมก็ขอไปปาดจักหน่อยนะครับผม จั่งใดก็พบกันใหม่นะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม อยากให้ผมรีวิวรถบิ๊กไบค์ให้เบิ่ง เดี๋ยวก็คอมเมนต์ใต้ล่างไว้เลยครับผม นั่นแหละครับ อย่าลืมกดไลค์ครับผม อย่าลืมกดไลค์ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ